หัวใจไอายห้องดังว่าโดดีดงดีโดดีดงแล้วมันเต้นบ่ตรงลงโทะลงทงเด่นโดดีดง เมื่อเห็นหน้ามนหาลังเถือกะมงเทงโมเทงมงเต้นโดดีดงดีโดดีดงแล้วมันเต้นบ่ตรงลงโทะลงทงเด่นโดดีดงเมื่อเห็นหน้ามนหาลังเถือกะมง
ครับก็ขอสวัสดีนะครับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าทุกคนนะครับ นักเรียนอยู่กับวิชาภาษาไทยกับครูกล้าเช่นเคยนะครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับเราก็ได้ขึ้นมาที่หน่วยการเรียนรู้ใหม่นะครับหน่วยการเรียนรู้ที่สิบสอง ฟังดูรู้สนทนาภาษาสื่อสารนะครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับเราอยู่กับหัวข้อการพูดแสดงความรู้ความคิดเห็น และความรู้สึกจากเรื่องที่ฟังและดูนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่าเนื้อหาจะเป็นยังไง เมื่อนักเรียนพร้อมแล้วนะครับตามครูก้ามารับชมเลยครับ การพูดแสดงความรู้ความคิดเห็นและความรู้สึกจากเรื่องที่ฟังและดู ควรพิจารณาอย่างรอบคอบก่อนพูด เพื่อไม่ให้เกิดความขัดแย้งกับผู้อื่นเพราะในเรื่องเดียวกันแต่ละคนอาจจะมีมุมมองและความคิดเห็นต่างกันได้นะครับ ในส่วนของข้อคำนึงในการพูดนะครับก็จะมีอยู่หกข้อดังนี้ หนึ่ง คิดให้ดีก่อนพูด สอง มีความรู้เกี่ยวกับเรื่องที่จะพูดเป็นอย่างดี สาม มีเหตุผลโดยยกตัวอย่างประกอบให้เห็นจริง สี่ เรียงลำดับการพูดให้ต่อเนื่อง ห้า เนื้อหาการพูดเป็นเชิงสร้างสรรค์ หก หลีกเลี่ยงเรื่องส่วนตัวทั้งของตนเองและผู้อื่นนะครับ นี่ก็จะเป็นข้อคำหนึ่งในการพูดนะครับมีหกข้อนี้ นักเรียนจะเป็นนักพูดที่ดีได้นะครับนักเรียนจะต้องปฏิบัติทั้งหกข้อได้นะครับนักเรียน ครับก็จบลงไปนะครับผมสำหรับเนื้อหาทั้งหมดนะครับ ทีนี้นะครับแบบฝึกหัดท้ายบทก็จะเป็นให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดหน้าหนึ่งร้อยสี่สิบสองนะครับ โจทย์เขาบอกว่าให้นักเรียนเขียนร่างคำพูดเพื่อแสดงความรู้ความคิดเห็น และความรู้สึกจากเหตุการณ์ซึ่งเป็นนะครับที่สนใจในขณะนี้ความยาวประมาณ สี่ถึงห้า บรรทัดนะครับแล้วฝึกพูด แต่ครูนะครับก็จะให้นักเรียน เขียนร่างคำพูดเพียงอย่างเดียวนะครับจะยังไม่พูด แต่เมื่อไหร่ที่มีโอกาสนะครับครูจะให้นักเรียนกลับมาพูดอีกครั้งหนึ่ง นะครับ เรื่องที่นักเรียนนะครับจะเขียนร่างคำพูดครูก็มีให้นะครับเป็นเรื่องต่อไปนี้ ให้นักเรียนตั้งใจฟังนะครับ
เอ้ยหลบหลบหลบ จะไปไหนกัน
ไปโรงเรียนจ้ะ
เออ
นั่นแหละ ครั้งแรกที่ฉันเจอกับลุงชัย ลุงสำล้อขี้เมา
ลุง พรุ่งนี้มารับอีกนะ
ถึงจะแก่จะเมา แต่ลุงไม่เคยสาย ไม่เคยขาด
โอ้ยลงมาได้ยังไงลูกเอ้ย อ้าวสวัสดีบ๊ายบาย
ไม่มีสักวันในชีวิต ที่ลุงชัยจะไม่มา
รอนานไหม
ปีแล้ว
เวอร์ไปละ
ถึงแม้เวลาจะเปลี่ยนแปลงได้ทุกอย่าง แต่ลุงชัยไม่เคยเปลี่ยน
เอามือเร็วไปเอามาเร็วทำไมหรอ
นิด กลับบ้านเดี๋ยวลุงไปส่ง
นิดขึ้นรถ เฮ้ย เจอกันที่เดิมนะที่ที่ไม่มีลุงคนนี้อยู่อะ เช็คอะไรขนาดนี้เอาคืนมาได้แล้ว
นี่เอามานี่
ตบหลังกูทำไม
เรื่องของผมป่ะ
ไปเลยนะ ไปเลย
รีบไปเลยไปพากันกลับไปเลยไป
ไปเลย
ลุง ลุงยังขี่ไหวอยู่อีกเหรอ
หนูนิด
ขา
โตขึ้นหนูอยากจะเป็นอะไร
หนูอยากจะเป็นคุณหมอค่ะ
โอ้โหคุณหมอเลยเอาอย่างนี้ลูกให้ลุงส่งจนกว่าจะจบหมอเลยเนาะ
ค่ะ
โอเคลุงรับปากหนูแล้วนะ
ค่ะ
ไม่น่าเชื่อว่าสามล้อเก่าๆของลุงชัย จะพาฉันมาไกลขนาดนี้
ขอบคุณค่ะลุง
ครับก็จบลงไปนะครับสำหรับคลิปวิดีโอที่ครูนะครับได้นำมาให้นักเรียนดูเพื่อทำแบบฝึกหัดหน้าหนึ่งร้อยสี่สิบสองนะครับ ก็ต้องขอบคุณคลิปจาก YouTube ด้วยนะครับเงินติดล้อชีวิตหมุนต่อได้นะครับ เมื่อนักเรียนทำเสร็จนะครับนักเรียนก็สามารถส่งครูได้นะครับไม่ต้องกลัวว่า เพื่อนคนอื่นจะมาลอกนะครับมาแอบดูผลงานเราเพราะไลน์ที่ครูให้ไปเป็นไลน์ส่วนตัวนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้สวัสดีครับ